บล็อกไร้สายตัวดังที่ผมไว้วางใจ New Osuka โฉมใหม่ดีกว่าเดิม รุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ สิ่งที่ปรากฏขณะที่ผมใช้งานตลอดมาก็คือมันไม่ไหม้รถยนต์ Fortuner น็อตตัวนี้ซึ่งเป็นน็อตเบอร์ ยี่สิบเอ็ด จะถอดออกหรือไม่ เดี๋ยวผมจะปรับค่าความแน่นไปที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอซุกะนั้นสามารถทำได้หรือไม่ เดี๋ยวผมจะลองขันออกให้เพื่อนๆสมาชิกนั้นได้ดูว่ามันมีความสามารถ จริงหรือไม่ และแล้ว นี่คือไม่ได้เป็นคำโฆษณาแอบอ้าง มันออกจริงๆครับพี่น้อง น็อตตัวเดิมเดี๋ยวผมจะใช้แป๊บนั้นโหนขันให้แน่นสุดๆ บล็อกไร้สายโอซุกะสามารถทำได้ถึงแม้น็อตนั้นจะแน่น การโหนแป๊บเพื่อให้น็อตนั้นแน่นมีความแน่นมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่เขียนไว้บนกล่องแต่บล็อกไร้สายโอซุกะก็สามารถทำได้ความเร็วและความแรงระบุไว้ข้างกล่องว่า ศูนย์ถึง สี่พันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม หมุนช้า ปานกลาง เร็วสุด ใช้กับบล็อกที่มีขนาดเศษหนึ่งส่วนสองนิ้วเข้าใจง่ายๆก็คือ ตั้งแต่เบอร์แปด ยันเบอร์ใหญ่สุด อันนี้เบอร์เบอร์บล็อกสามสิบสอง ที่เบอร์สี่สิบสอง ใช้ได้ทุกเบอร์สว่านเจาะได้อย่างดีที่ผมใช้ก็คือใช้เป็นสว่านเจาะ เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะได้ทุกอย่าง เราเพียงแค่เอาอะแดปเตอร์นี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วเราก็เอาสว่านดอกสว่านตามที่ต้องการใส่เข้าไปใช้ดอกสว่านได้โตได้ เราขันแน่น แน่นแล้วเป็นสว่านสามารถใช้งาน เป็นสว่านได้ ก็จะเป็นสว่านขึ้นมาทันที เจาะไม้เจาะกระเบื้อง อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือสายห้อยสำหรับทำงานที่สูง สามารถใช้เป็นไขควงแฉกหรือไขควงแบน งานโครงสร้างหลังคาเหล็กเจาะสกรู ความสามารถในการเจาะปูนนั้นมีแรงกระแทกแต่ศูนย์ ถึง สามพันสองร้อย บี พี เอ็ม นั่น เทคโนโลยีญี่ปุ่นพัฒนาไปล้ำหน้าที่เหนือกว่า การใช้งานนั้นจะไม่อันตราย แบตเตอรี่มีความปลอดภัยสูง ไฟ แอล อี ดี นั้นสว่างอัตโนมัติเมื่อท่านกดสวิตช์ทำงานเวลากลางคืน และจะดับเองโดยอัตโนมัติ การชาร์จแบตเตอรี่นั้นชาร์จเพียงสองชั่วโมง แต่แบตเตอรี่นั้นเสถียรอยู่ได้นานถึงสิบวัน และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆสมาชิกนั้นหาซื้อมาใช้งานก็เนื่องจากว่ามันประหยัดไฟฟ้านั่นเอง วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ก็โดยการเอาแบตเตอรี่นั้นที่มีลักษณะแบบนี้หันหัวก็หาปลั๊กตัวนี้ในตัวมัน แล้วก็ดันเข้าไป กดล็อกนี้ มันก็จะล็อกเสียบไฟบ้านไร้สายโอซุกะนั้นตั้งแต่ผมซื้อมาก็จะมีแบตเตอรี่ในกล่องนั้นบรรจุมาให้สองก้อนค่าความจุของแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์จากการที่ผมได้อยู่กับมันมานานสำหรับตัวนี้ผมได้ทำการแกะดูภายในเพื่อเปรียบเทียบกับสินค้าที่ผมเคยใช้มาก่อนที่ผ่านมา ปรากฏว่าข้างในก็จะเป็นแม่เหล็กถาวรแบบไร้แปรงถ่าน ปัญหาการสัมผัสของหน้าแปรงถ่านกับทุ่นอาร์เมเจอร์นั้นจะไม่มี นั่นคือที่มาของการใช้งานที่ทนและยาวนาน โอกาสที่ขดลวดจะไหม้นั้นเกิดขึ้นได้ยาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ แต่จะให้แรงบิดการขันแต่ละครั้งนั้นสูงมาก นี่ก็คือลักษณะของแม่เหล็กถาวร ลักษณะเด่นของแม่เหล็กถาวรนั้นสามารถประหยัดพลังงานแบตเตอรี่และใช้งานได้นานกว่า